เอาแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับผมเลนตันในเซิร์ฟ MC-TH วันนี้ผมจะมาพาฆ่าไฮดรากันนะครับ ก็ สำหรับคนอื่นก็อาจจะใช้ดาบหรือขวานเข้าไปตีนะครับ แต่สำหรับผมใช้ คาถาค้างคาว เอาไปเรียบร้อยแล้ว ก็ นานหน่อย ถ้าจะฆ่ามันแต่ผมบอกว่าแนะนำว่าวิธีนี้ดีกว่า เพราะไม่เสียเลือดแล้วก็ไม่เสียอะไรเลย ผมชอบแบบนี้มากกว่า แรงด้วยให้คาวไประเบิดอย่างเดียว ไม่ต้องอะไรมากมาย ก็แล้วแต่ตามสะดวก เวลาฆ่าเสร็จก็จะ drop ได้ พวก เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาใน Too Many Item ให้ ก็จะเป็น อันไหนวะอยู่ไหน เดี๋ยวขอหาแป๊บนะ ก็นี่จะเป็นพวกแบบนี้ครับ เราจะ drop ได้ อันนี้มา ได้เลือดมันกับหัวมังกรมานะครับ แล้วก็เนื้อไฮดรา จะเป็น ลักษณะของเนื้อไฮดราก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับ จะเขียนว่าไฮดราเดี๋ยว พอฆ่าเสร็จแล้วผมจะ drop ให้ จะเอามาให้ดูฮะ ก็ระวังกันนิดนึงนะ ถ้าใครกลัวที่จะตายก็แนะนำว่าอย่าบวกก็ ตีที่หัวเลือดมันจะลดเยอะกว่านะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบ นี่ครับ ถ้าตายก็จะ drop ได้ของพวกนี้นะ เอา เริ่มแหลกอีก โอ้ย เนี่ยครับ ว้าว โหทำไม ปกติถ้าเป็นธรรมดานะครับ ก็จะ drop ได้แค่ไม่ถึง1กองครับเนื้อไฮดราแต่อันนี้ทำไมผม drop ได้เยอะเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปกติอันนี้จะได้แค่8นะฮะ ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ละ ขอบคุณครับ